สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายบัวลอย Family นะครับสำหรับวันนี้นะครับ คุณยายบัวลอยนะครับพร้อมกับครอบครัวสามสาวดาวซิ่งทีมงานของเรานะครับได้รับเกียรตินะครับจากทางทททนะครับให้นะครับมาร่วมนะครับกิจกรรมนะครับถ่ายทำนะครับภาพนิ่ง นะครับผมเพื่อนะครับเป็นที่ระลึก นะครับเกี่ยวกับชุมชนชาวช้างของเรานะครับผม สำหรับวันนี้ก็นะครับมีช้างนะครับมาร่วมกิจกรรมนะครับก็ นะครับสิบเชือกด้วยกันนะครับผมก็ นะครับเป็นช้าง จากนะครับทีมงานสามสาวดาวซิ่งของเรานะครับคุณยายบัวลอยของเรามาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ เพราะตอนนี้คุณยายบัวลอยอยู่มุมไหนเนาะนะครับผม อ่ะนะครับตอนนี้ยังมองหาคุณยายบัวลอยไม่เจอเลยนะครับแต่วันนี้นะครับช่างภาพมาเยอะทีเดียวเลยนะครับดู ดูนะครับผม ก็จะเป็นภาพนิ่งนะครับผมก็ ใช้นะครับโปรโมทในการท่องเที่ยวของจังหวัดสุรินทร์เราได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับมองหาคุณยายบัวลอยอยู่ เจอคุณยายบัวลอยแล้ว คุณยายบัวลอยอยู่หลังต้นไม้พอดีเลยนะครับ นะครับผม วันนี้ก็มีเพื่อนๆมาเยอะมากๆเลยนะครับ
มุมนี้ครับจะได้มุมกว้างอยู่ครับ
ก็นะครับการถ่ายทำก็นะครับอาจจะไม่ใช่ง่ายๆเนาะนะครับกว่าจะได้ภาพมุมแสงสี นะครับที่สวยงามนะครับก็จัดฉากขยับแล้วขยับอีกเนาะนะครับดูทีมงาน นะครับดู นะครับท็อป วันนี้มาทั้งครอบครัวเลยนะครับ แม่บ้านก็มานะครับผม น้องช้างนะครับพ่อควานนะครับแต่งตัวนะครับ
เราดับออก
แบบนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับ นี่นะครับเจอแล้วครับคุณยายบัวลอยของเรานะครับมาอยู่มุมนี้นี่เองนะครับผมก็อยู่นะครับกับน้องลักกี้นะครับโอ้โห อ๋อคุณยายบัวลอยกับน้องลักกี้คนละไซส์กันเลยนะครับผมก็ ถือว่าคุณยายของเรานิ่งมากเลยนะครับผมให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยนะครับผม จริงๆก็นะครับเป็นการถ่ายภาพมุมไม่ค่อยกว้างเนาะนะครับ ก็นะครับ location นะครับ ต้นไม้ต้นเดียวนะครับก็ภาพนะครับบรรยากาศเล่าเรื่องนะครับเกี่ยวกับนะครับชุมชนชาวช้างของเรานะครับได้อพยพนะครับผม อพยพย้ายถิ่นฐานมาเนาะนะครับก็ นะครับเป็นภาพนิ่งนะครับเล่าเรื่องราวนั่นเอง โอ้นะครับพี่ควานจอยของเราอยู่มุมนู้น <laughs> พี่ควานจอยนั่งเหมือนมากๆเลย
ข้างหน้านี่เลยครับ
โอ้โหน้องลักกี้นะครับ น้องลักกี้ของเรามาถ่ายภาพนิ่งแต่ว่า แต่ว่าเอายางรถมาด้วยนะครับล้อรถมาด้วย
ได้ครับได้ได้
อาจจะไม่เข้ากับภาพบรรยากาศ <laughs> นะครับอาจจะไม่เข้ากับภาพบรรยากาศสมัยเก่าเนาะนะครับผม เพราะว่าทีมงานเยอะมากๆเลยนะครับผมก็นะครับมีกล้องประมาณนะครับเกือบสามสิบตัวเลยนะครับดู ดูนะครับทีมงาน นะครับสำหรับภาพบรรยากาศสวยๆนะครับก็นะครับหลังจากถ่ายนะครับเอาไปนะครับเพิ่มแสงปรับปรุงน่าจะได้นะครับออกเผยแพร่นะครับผมก็รอติดตามดูนะครับในอนาคตเนาะนะครับผม โอ้นะครับเสียน้ำเพชรเรามาด้วยนะครับผม เสียน้ำเพชรเราก็มานะครับผม เห็นหรือเปล่า นะครับตัวเล็กเชือกเดียวที่ควานจอยนะครับคุณแม่ละอองดาวนะครับ ตรงนี้คุณยายบัวลอยกับน้องลักกี้นะครับผม
สาวน้อยสาวน้อยหนู เล่นผ้าไปเลยลูกเล่นผ้าไป
หันหน้ามาทางนี้ลูกสาวเออยิ้มหน่อยค่ะ
ก็ทางทีมงานเขาก็นะครับจะนะครับกำกับภาพนะครับ ส่วนช่างภาพของเราก็นะครับก็กดชัตเตอร์นะครับตามใจชอบเลยเนาะนะครับแล้วก็เอามาเลือกภาพที่สวยที่ดีที่สุดอีกครั้งนะครับผม ดูทีมงานนะครับ
สูงจากกล้วยหน่อยลูกเออให้มันเห็นว่าน้ำไหลอ่ะเออนั่นแหละ เออ
นะครับก็ระวังท้ายเรามีหญ้าด้วยนะครับหนึ่งรถเลยนู่นนะครับอยู่ไกลๆนู่นนะครับจริงๆก็มีรถน้ำมาสำรองด้วย นะครับเผื่อ นะครับ ได้กินน้ำนะครับคลายร้อน เพราะว่านะครับเป็นภาพนิ่งนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากเนาะนะครับช่างภาพของเราก็จะจับภาพนะครับกิริยาบถเนาะนะครับ ก็แบบรัวๆเลยนะครับผมก็ นะครับถ่ายไปให้เยอะที่สุดเนาะนะครับแล้วก็ เอาไปนะครับปรับปรุงนะครับผม อีกทีหนึ่งนะครับ
พี่ พี่หยิบหญ้าให้ช้างหน่อยเลยครับ
เธอหยิบกระติบเหมือนจะสาร
พี่พี่คนนี้หยิบหญ้าให้ช้างหน่อย
เอาซอเก็บเออ เอากระติบนั่นมาเออ
พี่พี่หันหน้าเข้าหาช้างหน่อยครับพี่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 
หันหน้าเข้าหาช้างแน่
หันหน้าเข้าหาช้างหน่อยเออ
เออนั่นแหละอ่ะเปิด เปิดอ้าว
โอเคครับ
เออจักสารดูที่ตรงไหนมันซ่อมมันพัง
ทีมงานก็วิ่งเข้าวิ่งออกนะครับผมภาพมุมไหนนะครับอาจจะยังไม่ได้ก็นะครับจัดแจงได้นะครับแก้ไขได้หมดเลย
พี่พี่เอามือซ้าย ลูบลูบงาช้างได้ไหมอย่างเงี้ยไม่มือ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 ขวามือขวาโอเคพี่หันหน้ามาโอเค
เออเฮ็ดเฮ็ดจังเข้าหักสร้างจังสิไหม
โอเค โอเคครับ
นะครับ แล้วก็ ช่างภาพเขาก็จะนะครับจี้นะครับมุมแต่ละจุดเองเนาะนะครับ เราก็นะครับ บรรยากาศคล้ายๆนะครับอพยพมารวมกลุ่มกันนะครับ เต็มที่เลย
มองฟ้ามองบนมองล่างมองซ้ายมองขวา
นะครับ ก็น่าจะใช้เวลานะครับ พอสมควรเนาะนะครับยังไงคุณยาย ดูคุณยายทำตาเหลือกตาโตใส่ <laughs> เนี่ยต้นไม้ต้นเดียวนะครับ ผมต้นไม้ต้นเดียวนะครับ ก็ นะครับ ผมมีประโยชน์มากมายทีเดียวเลยนะครับผม ดูดูน้องลักกี้กับยายบัวลอยนะครับ คนละไซส์เลย อ่ะนะครับ น้องก้อนทองคุณแม่ละอองดาวเสียน้ำเพชรน้ำค้างน้ำทิพย์ นะครับ คุณยายนะครับบัวทองนะครับ มานะครับ มากันหมดเลยนะครับ วันนี้ ก็มีหญ้ากินนะครับ ระหว่างยืนถ่ายนะครับ ก็ ถือว่าน้องช้างน่าจะเป็นงานชอบเลยก็ว่าได้เนาะนะครับผม โอ้โหดูทีมงานนะครับ ไปไปมาๆนะครับ น่าจะ
เทคืนเลยเออ
เกือบสี่สิบท่านนะครับกล้องเกือบสี่สิบตัวเนาะนะครับผม
ทำหมดก็เทคืนเออ เทไปเทมาอย่างนั้นแหละเออ เทใส่หม้อใหญ่ก็ได้ตัวลูก
เทใส่เทใส่หม้อใหญ่ทีนี้เทใส่หม้อใหญ่
เทใส่เลย เทใส่หม้อใหญ่อะ
เทใส่หม้อใหญ่
เออ
ยายอันนี้เฮ็ดกับเขาวก็ยิ้มให้ลูกให้หลานไปน้ำแน่เออจะได้แซ่บ
และนี่ก็น่าจะเป็นซีนสุดท้ายนะครับผมสำหรับนะครับการนะครับถ่ายภาพวันนี้เนาะนะครับ จริงๆก็จะมีสองซีนนะครับซีนนะครับอพยพมาเสร็จแล้วนะครับ มาพักใต้ต้นไม้นะครับผมแล้วก็อีกนะครับหนึ่งซีนก็คือนะครับการเดินอพยพเนาะนะครับผม นี่นะครับเป็นซีนสุดท้ายแล้วนะครับโอ้โหวันนี้ก็นะครับหลายชั่วโมงเลยนะครับผม
ขอต้องเมื่อกี้ซ้อมนะครับเมื่อกี้ซ้อมนะครับเมื่อกี้ซ้อม อ่าขออนุญาตที่เดิมขออนุญาต
นะนะครับก็ เพราะว่านะครับการถ่ายภาพก็นะครับถ้าไม่ได้ก็นะครับต้องถ่ายใหม่เนาะนะครับผม ต้องย้อนกลับไปที่เดิม
ถ่ายได้ไหม
ย้อนกลับไปที่เดิมเสร็จแล้วก็เดินมา โอ้ยคุณยาย คุณยายตื่นเต้นอะไรเนาะคุณยายบัวลอยของเราดู ดูหางชี้หางชี้แล้วเหมือนน้องลักกี้เลย อาจจะบ่นหรือเปล่าว่าโอ้ยเมื่อไหร่จะเสร็จเนาะอยากกลับบ้านแล้ว <laughs> นี่ ดูนะครับก็ เป็นกลุ่มช้างนะครับ แล้วก็นะครับชาวบ้านนะครับอพยพเนาะนะครับสำหรับซีนนี้นะครับผม ดูทีมงานนะครับผมโอ้โห นะครับเต็มเลยนะครับผมดูรถ ดูรถนะครับสำหรับวันนี้ก็ นะครับถือว่าค่ำเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมเพื่อภาพที่สวยงามนะครับผม ก็นะครับกว่าจะได้ภาพที่สวยงามนะครับ ก็ต้องใช้เวลานะครับ ใช้ความอดทนเนาะนะครับ เสื้อผ้าหน้าผมนะครับ การแต่งกายนะครับ ยิ่งมีช้างเข้ามาเป็นองค์ประกอบด้วยนะครับ ก็นะครับ เพื่อความสวยงามสมจริงก็นะครับ ต้องอดทนสักนิดหนึ่งนะครับผม <chuckles> อันนี้ให้กำลังใจนะครับ น้องช้างของเราเนาะนะครับ
เออ เธอไปเอาหน้าไม้มา เธอเอานั้นวางมันใหญ่เกินมันไม่สวย
อ่า
เอานี่มานี่มา
ฝากฝาก
อืม
แต่ก็เป็นภาพที่สวยนะนะครับผม
โอเค
พอภาพออกมานะครับผมก็ถูกเซตนะครับ ถูกแต่งขึ้นมาก็นะครับถือว่าสวยงามทีเดียวเลยนะครับก็ใช้นะครับโปรโมทการท่องเที่ยวของจังหวัดสุรินทร์เราได้นะครับผม
อ่าช้าง ช้างขยับเข้ามาต่อท้ายเลยครับช้างขยับเข้ามาเลยรอเลยครับ อ่ะ ช้างมาจ่อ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 ไว้ครับช้างมาจ่อไว้
คุยกันเด้อ
โอเคมาครับช้างขยับตามมาครับเดี๋ยวจะขาดรอสักครู่นะครับรอสักครู่ให้ช้างมาก่อนแป๊บนึง
หนูหนู หนูจ๋าหนูหนูที่ถือหม้อมาดูนี่นี่มาคุยกัน เราอพยพมาด้วยกันเออนั่นแหละ คุยกันเด้อ
ไอ
ไปในถนนไปในถนน
อ่าอยู่ให้อยู่บนทางให้อยู่บนทาง
อยู่บนทางอย่าออกนอกลู่นอก
คุณยายเราอยู่ท้ายสุดเลยนะครับผม ให้นะครับคุณแม่ละอองดาวเสียน้ำเพชรนะครับผมน้อง
อ่าคุยกันได้นะครับคุยกันได้ปกติหัวเราะได้นะหัวเราะได้นะครับยิ้มหัวเราะ
เอาเอาเอากันเอากัน
น้ำค้างนะครับผม
อ่ะพร้อม
แอนน้องขวัญนะครับ บัวทอง
ช้าๆครับช้าช้าถอยเลยครับถอยเลย
ส่วนลักกี้นะครับกับยายบัวลอยนะครับอยู่ท้ายสุดเลย
ค่อยๆย่างแม่ยายอยาเฝ้า
อ่าช้างช้างขยับตามเบาๆครับช้างขยับตามเบาๆ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเออ
โอเคนะครับช้างขยับตามมานิดนึงครับนิดนึงนิดนึงนะครับเดี๋ยวขาด
เอาเว้ากันแน่ปาดเหงื่อแน่ เอออยากเข่าแน่โอ้บัดไดสิฮอดเนาะกูคือเมื่อยแท้ว่าสิ เออช้างก็บนสูงบ้างอะไรบ้าง
โอเคนะครับช้างขยับตามแล้วขยับตามมาครับ
เอ อนั่นแหละเออ
โอ้ดูคุณยายของเรานู่นนะ
แบบ
เออ
ครับผม
แบบรอแบบรอแบบรอแป๊บนึงแบบอยู่รอแป๊บนึงแบบแบบช้าๆ
ยาย เออเว้ากันแน่เออ
แต่อยู่หลังเพื่อนกลายเป็นลูกช้างเลย
ครับนางแบบช้าๆช้าๆช้าๆ
ยายบัวลอยของเรานะครับผม
คนช้าๆหน่อย
ช้านิดนึงช้านิดนึงนะครับไม่ทันไม่ทัน อ้าวเนียนขึ้นเนียนขึ้น
นะนะครับ ก็ถือว่านะครับ
อารอบนี้พระธรรมรอบสุดท้ายพระสงฆ์
เวียนอันนี้เวียนซ้ายเวียนขวาครับ
นะนะครับก็น่าจะอีกรอบหนึ่งนะครับผม
อ่าโอเคช้างกำลังหันขออีกรอบนะครับขออีกรอบครับ ดีครับดีดีขึ้นครับเมื่อกี้สวยขึ้นครับสวยขึ้น
บ่บ่พระสงฆ์บ่ได้ดอก
<chuckles> รอบที่สองผ่านไปพ่อควานของเราบอกว่าเอาอีกแล้วเหรอ
น่ารักเกินปุยมุ้ยอ่ะ
อ่าถอยถอยนะครับ กลับไปเริ่มใหม่อีกซีนนะครับผม แต่ก็เป็นภาพที่สวยจริงๆนะครับ ยอมรับเลยนะครับผม
ดีครับดีเมื่อกี้ดีขึ้นเยอะเลยนะครับเมื่อกี้ดีขึ้นเยอะแสงกำลังสวยแล้วตอนนี้แสงได้แล้วแสงได้แล้ว
จริงๆนะครับ ได้ทั้งบรรยากาศตอนนะครับ เดิน เดินอพยพมาแล้วก็อพยพกลับเลย <chuckles>
ขอขออีกรอบเดียวนะขออีกรอบเดียวนะ
อ่า อีกรอบหนึ่งครับ อีกรอบหนึ่ง
จริงๆ นะ รอบนี้อ่ะ จะสมจริงที่สุด
นะครับเสร็จพร้อมอีก อ่ะนะครับก็ถือว่านะครับ ทีมงานบอกว่า รอบสุดท้ายแล้ว <laughs> นะแต่จะสุดท้ายจริงหรือเปล่านะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเอาให้ได้เอาให้ดีที่สุดก็แล้วกัน อ่ะนะครับอย่าลืมกันแล้วกันนะครับชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่องคุณยายบัวลอยนะครับ Family ด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับทีมงานช้างตกงานนะครับทีมงานบ้านสามสาวดาวซิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับและพบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลาก่อนกันแล้วกันนะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม